และต้องฝึกท่ากามสูตรที่เป็นท่าเก็บเท้า เรียกว่าท่าพับเป็ด หรือท่าสัปตวัตราชนะ โดยหญิงสาวที่จะเข้าถวายตัวจะต้องฝึกท่านี้ตั้งแต่อายุยังน้อย นอกจากนี้ยังต้องผ่านการล้างและอบรมอวัยวะเพศอย่างพิถีพิถัน โดยจะต้องนั่งบนกระโถนที่มีของหอมกลิ่นแรงใส่ไว้ เพื่อรมช่องคลอดให้หอม หรือเรียกว่าการอบเตา ในส่วนของท่าพับเป็ดนั้น จะเป็นท่าแรกในการถวายงานตามจารีตประเพณี โดยผู้เข้าถวายตัว จะต้องนอนหงายพับขาไปไว้ด้านหลัง พนมมือไว้เหนือหัว โดยจะไม่มีสิทธิ์สัมผัสพระวรกายของพระเจ้าแผ่นดินในขณะที่ร่วมเพศได้ และเท้าของหญิงสาวก็ไม่สามารถถูกหรือสัมผัสพระเจ้าแผ่นดินได้ รวมถึงจะชี้ไปที่แท่นพระบรรทมก็ไม่ได้ จึงจำเป็นต้องทำท่าพับเป็ด ส่วนท่าร่วมเพศอื่นๆ หลังจากนั้นจะขึ้นอยู่กับพระราชประสงค์ เมื่อจินดาได้เข้าถวายตัวในสมเด็จพระชัยราชาธิราชแล้ว พระชัยราชาก็โปรดปราน